สวัสดีคร
สวัสดีครับ
บเคอร์วูครับ
อูจาก เอ็ม อี เก้าสิบเก้า ครับ
กลับมาพบกับพวกเราในรายการ Small Talk Talk ครบเครื่องเรื่อง sneaker
Small Talk Talk ครบเครื่องเรื่อง sneaker เป๊ะยาวต้องคนคอนเซปต์เปิดให้ดี
เปิดให้ดีก่อน
เหมือนเดิมอะไรเนี่ย
เฮ้ย
ทำไมทำไมคุณมีแจ็คเก็ตแล้วทำไมผมไม่มีทำไมไม่บอกกันก่อนว่าจะเอามาด้วย
อ๋อไม่อ่านกลุ่มไลน์
โอ้โห
ไม่ได้นัดกันคือจริงๆแค่รู้สึกว่าเอ้ยเราจะมาวันนี้เราจะมาพูดเรื่อง Y ทู เค
อ๋อ
รู้สึกว่าเฮ้ยเอาหาแบบอะไรวาวๆเสื้อมาดูแบบคู่สีดูเก่าๆอ่ะคู่สีดูแบบว่าเออย้อนยุคหน่อยนั่นแหละฮะพวกเราวันนี้จะมามาพูดถึงเรื่องของ
เออ ดู metallic ด้วยนะเงาเงานิดนึงอะไรอย่างงี้ อืม
วายทู
วาย ทู เค
เค วัยรุ่นวาย
อืม
ทู เค
วัยรุ่น วาย ทู เคก็
เอางี้ก่อนที่จะเริ่มในปี
อืม
สองพัน เนี่ยอูอายุเท่าไหร่ครับ
อ่ะ โอ้โหหนึ่งขวบ <laughs> คือเกิดปีเก้าเก้าไงแล้วบอกว่าสองพันก็อาจยังไม่เต็มขวบเลย
หนึ่งขวบ เออหนึ่งขวบ
<laughs> เกิดเกิดแบบกลางปีอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าถ้าอูหนึ่งขวบพี่ตอนนั้นน่าจะแปดขวบ
พี่เคยอะ เอาแต่ตอนผมหนึ่งขวบผมอาจจะแบบปัด glitter ที่แก้มเป็นสีชมพู
จริงเหรอ อาจจะต่ออินเทอร์เน็ตกันแล้วใช่ไหมกด
ไม่ใช่ไม่ใช่เออล้อเล่นล้อเล่นเกินไป
ติดติด ก็แปลว่าเราสองคนก็วันนี้มาพูดถึงแบบว่า Y ทู เค โดยที่เราไม่ได้แบบมีประสบการณ์ร่วมแบบชัดเจนอะไรขนาดนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้เราเราก็จะเอาข้อมูลเป็น
อืม อ่าอ่าอ่า
fact มามาเปิดให้ทุกคนดูแล้วกันเนาะ
อืม ใช่เป็น
ถ้าเกิดเราตกหล่นตรงไหนก็มาเสริมกันได้
ใช่ก็จะเป็นสิ่งที่เราเห็นในช่วงนี้แหละแล้วเราก็ไปดูมาว่าเออเมื่อก่อนเนี่ยมันแตกต่างกันขนาดไหนเออเนาะก็เป็นหนึ่งในเทรนด์ที่มาแรงมากที่คือวาย
อืม โอเค เกิดอะไรขึ้นเออ อืม
ทู เค หลายคนอาจจะยังแบบอะไรวะ
ตัวย่ออะไรวะ
วาย ทู เค แบบ
Y ทู แล้วก็
แบบว่าภาคภาคใหม่เกมมวยปั้มหรือเปล่า <laughs>
K วาย ทู เจ เจอริโก้
เจลิโก้ได้อยู่อะไรอย่างงี้
ได้อยู่
อ่ะก็ถ้าเราจะพูดถึง
อืม
วาย ทู เค เนี่ยเราต้องแบบย้อนกลับไปตั้งแต่ยุคเริ่มต้นของเขาเลย
อืม
วาย ทู เค เนี่ยจริงๆมันย่อมาจาก year
year
สองพัน
อ่า
ปี สองพัน นั่นแหละ
ก็คือ Y นี่ year
อ่า Y นี่คือ year
สอง เค
สอง เค คือ สองพัน
สองพัน ก็คือเหมือนที่เราแบบเหมือนชอบซื้อรองเท้ากันอะอะไรเท่าไหร่
ใช่ อ่า
สิบห้าเค
สิบห้า เค อ่าหมื่น
K คือแทนศูนย์สามตัว
อ่าใช่แทนศูนย์สามตัว
หลักพันหรือว่ากิโลนั่นเองเออก็เอ่อวายทูเคก็คือ
ใช่กิโล เป็นปีสองพัน
year สองพัน
ใช่
อ่า
ซึ่งตอนนั้นเนี่ย วาย ทู เค ตอนที่มันมันเริ่มแรกเลยอ่ะมันไม่ได้เกี่ยวกับแฟชั่นเลยนะคือมันมีความเกี่ยวอยู่นิดหน่อย
เออ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว อืม
แต่เหตุการณ์หลักๆตอนนั้นที่มันเกิดขึ้นอ่ะคือมีข่าวลืออะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะว่าตอนที่เปลี่ยนปีเนี่ยอะไรที่ควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์มันจะล่มหมดเลย
ล่มหมด
พังหมดทัวร์
เครื่องบินนี่จะตกแบบตุ้ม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 แบบ
ตกมาจากฟ้าแบบ เอออะไรขนาดนั้น
ระบบธนาคารแบบพังหมด
ใช่คนก็แบบ
เออ
panic คือทั้งๆที่มันดูเป็นข่าวที่ก็ไม่น่าเป็นจริงแต่ณ
พานิค อืม
ยุคนั้นน่ะก็ต้อง เข้าใจเขาด้วยแหละว่าเออมันมันเป็นสิ่งที่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
ใช่ ก็ต้องยอมรับว่าเอาจริงๆนะชีวิตคนเราอะเปลี่ยนเปลี่ยนรอบสิบปีอะ
เออ
รอบแบบเขาเรียกอะไรจากสองพันยี่สิบสองถึง
อืมสองพันสามสิบอ่าสองพันหนึ่งร้อย
สองพันหนึ่งร้อยสมมติว่าสองพันหนึ่งร้อยเราอาจจะเราอาจจะเจอในหนึ่งชีวิต
ใช่ใช่ใช่
แต่เปลี่ยนเลขหน้า
ไม่ได้เจอกันบ่อย
ปีสามพันอะเอางี้ปีสามพันอยู่ถึงไหม
ๆ <laughs> ไม่ไม่นะ
ไม่น่าถึงนี่เราปีต้นเพิ่งเพิ่งปีต้นปีสองพันเอง
ซึ่งณตอนนั้นอะแต่จริงๆมันก็ไม่ได้มีแค่ข่าวลือนะมันก็มีปัญหาจริงๆมันก็แบบเกี่ยวกับเรื่องแบบระบบเทคโนโลยีในสมัยนั้น
อืม อืม เท่าที่รู้นะคือเมื่อก่อนอะระบบคอมพิวเตอร์เขาจะจดเลขท้ายสองหลัก
อ่า อืมอ่าใช่
แล้วเหมือนปีสมมติว่าปีหนึ่งเก้าแล้วเขาจดเก้าห้า
อ่าใช่ใช่ใช่
เก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดพออยู่ดีๆเข้าปีสองพันอ่ะ
เป็นศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์คอมพิวเตอร์จะงงว่าเฮ้ยเรากำลังย้อนกลับไปร้อยปีหรือเปล่า
เออเราย้อนเวลากลับไปร้อยปี
เออ เขาบอกว่าเงินที่ฝากธนาคารอาจจะแบบ
เออ
โดนย้อนดอกเบี้ยเฮ้ยมึงไปหายไปเลยแบบไม่มีแล้วแบบบางคนที่ใช้แบบอะไรนะเกี่ยวกับวันหมดอายุอ่ะ
เดิน เออ อ่าอ่าอ่าพวกบัตรเครดิตอะไรอย่างเงี้ยมีปัญหาแบบหนักมาก
อาจจะแบบ เออบัตรเครดิตอะที่แบบอาจจะเปิดเกิดหมดปีศูนย์ห้าอยู่ดีมันขึ้นว่าศูนย์ศูนย์เฮ้ยบัตรคุณหมดอายุตั้งร้อยปีที่แล้วอะไรเงี้ย
อืม เออ <laughs> งงไหมรุ่นอ้าว
งงหมด
ร้อยปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเออก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วมันก็แบบทำให้คน
เออ เออ
panic กันแบบหนักมาก
อืม
จนพอมันผ่านไปจริงๆแล้วมันก็เรื่องเล็กน้อยมากคือปัญหาทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันก็แก้แบบแป๊บเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
คนก็เลยเหมือนแบบ ตั้งชื่อเหตุการณ์ว่ามันเป็นอ่า Y ทู เค bug
บั๊ก
แบบว่า Millennium bug หรือแบบว่า
เออ
Year สองพัน problem อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในช่วงนั้น
เออเออ ช่วงนั้นจริง
แต่อ่ะถ้าเราไม่ได้นึกถึงเรื่องปัญหาแบบเราแบบโฟกัสที่เรื่องของแฟชั่นสไตล์การแต่งตัวณยุคนั้นน่ะ
สองพันเนาะ
อ่ะมันเป็นช่วงที่เหมือนคนกำลังรู้สึกว่าเรากำลังจะไปอนาคตอ่ะ
เออเออเออ
ปีสองพันเลยนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแต่งสไตล์แบบว่าล้ำๆหน่อย
เออเออเออ อืม
อาจจะดูมีความแบบ metallic ดูปัด glitter สีสันสดใสอะไรอย่างเงี้ย
เออมีเงินเออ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 
อ่ะผู้ชายก็จะมีแบบเนี้ยประมาณประมาณเนี้ย
อ่าแบบนี้ประมาณนี้แจ็คเก็ต
อืม อืม อาจจะเก็ต
สีก็จะแบบว่าสดใสสดใส varsity jacket แจ็คเก็ตมหาลัยกางเกงยีนก็มาแรงนะช่วงนั้น
ใช่ อืม ใช่ อ่าธีมแบบอวกาศ
เออ
metallic แล้วช่วงนั้นน่าจะเป็นแบบช่วงที่คนอ่ะชอบใส่แบบพวก
อืม
accessory เยอะๆด้วย
อืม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 
อืมจะมีความแบบวินเทจบวกกับความอนาคตนิดนิดนึงมันเลยดูเป็นกลิ่นอายที่มีความเฉพาะตัวไง
เออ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 อ๋อ Y two K สองพันอ่ะ
เออใช่ไหมเพราะตอนนั้นเนี่ยหลายๆอย่างมันก็ยังดูเก่าๆแต่ว่าเขาเอามาทำให้มันดูแบบ
อืม อืม
ล้ำๆอะ item สำคัญนะผมว่าต้องมีนี่ headphone
อ๋อจริงเหรอ
เออหูฟังผมว่าแบบคือถ้าเมื่อก่อนเนี่ยเราห้อยเราก็จะรู้สึกเขินๆนิดนึงแต่เดี๋ยวนี้คือทั้งคนที่ชอบ
เออ เออเออเออ
Y ทู เค เองหรือคนที่อาจจะแบบเน้นใช้งานเองอ่ะเขาก็แบบห้อยหูฟังตัวนี้กันมากขึ้น
เออ เมื่อก่อนไงเมื่อก่อนเราฟังพวกซาซาเบล
เออเออโอ้โห
ทันปะวะ
พี่เคอ
เชี่ยพูดเรารู้อายุเลยอะ
ถึงตอนสองพันผมจะหนึ่งขวบแต่ก็
ซาเบล
แต่ก็ทันอยู่นะ Walkman
วอล์กวอล์กแมน
<laughs> เออ
ที่แบบใช่ปะ
อ่าอ่าใช่ใช่อันนี้เขาจะแบบใส่เป็นแบบ เอ่อ full set กันใหญ่ๆนิดนึง
เอางี้เราเราเล่าให้เราเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าปีสองพันเนี่ยทำไมมันถึงแบบมีพวกภาพแบบว่าที่เราเห็นแบบว่าพวกดาราอย่างเช่นแบบว่าที่เขาใส่พวกแบบ
อืม อ่ะ อืม
crop top กางเกงยีนเอวต่ำกระโปรงสั้นๆอะไรเงี้ย
อ่าอ่า อืมอืม
คือยุคสองพันเนี่ยเหมือน เหมือนเขาบอกว่าเป็นช่วงกำเนิดของยุคปาปารัสซี่อ่ะ
อ่า
แบบ แบบไปถ่ายตาม
แบบอ่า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 
street อ่ะ เออแอบถ่ายดาราเขาบอกว่า
อืม
ปกติเราเห็นภาพดาราเนี่ยเราก็จะแบบว่าเห็นตอนเขาแบบใส่ชุดเต็ม
อืมอืมอืม
ชุดเดรสกลางคืน ช่วงนั้นยังไม่ค่อยมีคนเอาภาพดาราที่เดินอยู่บนแบบ street เท่าไหร่อ่ะ
อ่าอ่าเป็นแบบชุดลำลองของเขาอะไรอย่างเงี้ยอ่าอ่าอ่า
เออ คือลองที่แบบวันธรรมดาเราไม่รู้เราไม่เคยเห็นเลยว่าดาราวันธรรมดาเขาทำอะไรบ้างเซเลบริตี้แบบฮอลลีวูดอย่างเงี้ยจนแบบปาปารัสซี่เขาไปถ่ายพวกแบบว่าเซเลบต่างประเทศอ่ะไปถ่ายทุๆๆแล้วแล้วก็เอามาลงหน้าหนังสือ
อืมอืม อืม
magazine อ่ะ
อ่า
คนมันก็เห็นมากขึ้นแบบวันธรรมดาของ
อ่า ดาราคนนี้
คนนี้เอออยู่ดีก็ใส่แบบ
อ่า
tank top แล้วก็แบบนี้โปงใส่กระเป๋าสีชมพูแบบสบายๆของเขาอ่ะเขาไม่ได้อยากจะแต่งเต็มไปเข้ารายการเนี่ยเขาก็แบบ
อ่า อ่าอ่าอ่า อ่า อันนี้คือแบบเบาๆของเขาแล้วแต่สำหรับคนธรรมดาคือแบบ
เออ คือแบบเฮ้ยแฟชั่น
นี่คือเต็ม
นี่คือตัดนี่คือแฟชั่นเลย
เต็มจัดเลย
คนก็เริ่มแบบว่าเอ้ยฉันจะแต่งตามคนนี้
อ่า อืม
มันก็เริ่มเป็นที่มาของแฟชั่นนี่แหละมันก็เริ่มไปตามแบบ
อืม
magazine ส่วนใหญ่เออ
อ่าอ่ะมันก็จะเป็นการแต่งตัวสไตล์นี้แหละ
อืม
เนาะสำหรับ Y two K ซึ่ง
อ่า
ถ้าเราจะพูดถึงสไตล์การแต่งตัวหนึ่งใน item ที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยพี่เคยก็คือรองเท้านั่นเอง
อืม รองเท้า
อ่ะเจอหน้าเราสองคนเนี่ยก็ต้องต้องรองเท้าอยู่แล้วแหละ
รองเท้า ต้อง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 ครบ ครบครบเครื่องเรื่อง sneaker แล้วจะมาแบบกระโปรงสั้น
อ่ะใช่
crop top ไม่ได้
ใช่แล้วเพราะฉะนั้นรองเท้าสมัยก่อนเนี่ยมันก็จะเป็นพวกแบบ
มาฮะ อืม
dad shoe เนาะรองเท้าวินเทจรองเท้าวิ่งนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่ารองเท้าที่น่าจะเหมาะกับสไตล์
แล้วชูรองเท้าวิ่งรองเท้าวิ่งเออ
Y two K ในในช่วงนี้
เออ อ่า
ก็น่าจะเป็นประมาณนี้แหละ
อ่าเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองมาไล่กัน
อ่ะลองมาไล่กัน
ทุกคนก็ลองฟังฟังตามพวกเรากันได้อ่า
เรา อ่ะใช่ใครที่แบบว่าเฮ้ยคู่นี้ก็ดีคู่นั้นก็โอเคนะอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์คุยกับเราได้นะ
อ่า คอมเมนต์ ครับผม
มาเริ่มที่แบรนด์แรกเลยถ้าพูดถึงรองเท้า Dad Shoe อ่ะ
เออ
มันต้องแบรนด์นี้แหละ
แบบนี้เลย
คือไม่พูดถึงไม่ได้เลย New Balance นั่นเองก็ถือว่าเป็นแบรนด์ที่
อ่า New Balance
หนึ่งหรือสองปีที่ผ่านมาแบบ โหกระแสมาแรงมากแบบ
เอาเอางี้พูดให้ทุกคนตกใจคนที่ดูอยู่ใส่ New Balance อยู่ใช่ไหมครับ <laughs> ตกใจละรู้ได้ไงผมใส่
ตกใจแล้ว
New Balance
เออเอ้าใส่อยู่เหมือนกัน
กำลังดูคลิปอยู่
<laughs> ก็คือเป็นแบบ dad shoe อ่ะซึ่งกระแส
ใช่
dad shoe เนี่ยจริงๆมันมันเหมือนคลื่นใต้น้ำที่ค่อยๆมาเรื่อยๆมากกว่าจนช่วงปีสองปีที่ผ่านมามันเริ่มแบบบูมมากโดยเฉพาะ
อืม ใช่ครับ
รองเท้าอย่าง New Balance ห้าสามศูนย์
อือหื
คือ
อ top seller
Top Seller อย่างที่บอกกันว่าคู่นี้เป็นคู่ที่แปลกมาก
เออ
มันไม่ได้ limited
ไม่ได้ collab
ไม่ได้ collab แล้วก็ไม่ได้ made in ยู เอส เอ ด้วยเป็น
เออ
general release
เออ
แบบวางขายทั่วไปเลย
ขายดี
ขายดีมาก
เทน้ำเทท่าห้าสามศูนย์
อ่า ใช่ก็คือดีไซน์ของเขาเนี่ยมันเข้าถึงง่ายแล้วมันเหมาะกับเทรนด์ในปัจจุบัน
อืม
มากๆรวมถึงความสบายด้วยอีกกลุ่มหนึ่งที่ New Balance เขาก็ผลักดันมาเรื่อยๆตั้งแต่ช่วงปีที่แล้วก็คือพวก running shoes
อือหือ
ที่เขาเอาแบบรองเท้าวิ่งในสมัยก่อนเลยนะมาทำใหม่ก็จะเป็น
อืมอืม
หนึ่งเก้าศูนย์หกอาร์
อืม
กับ สองพันสอง อาร์
โอ้โห
feel ของรองเท้าวิ่งอ่ะมันจะเหมือนสมัยก่อนอ่ะแบบว่ารุ่นคุณปู่คุณพ่ออย่างเงี้ยเวลาเขาออกไปไหนอ่ะเขาก็จะชอบใส่รองเท้าวิ่งเพราะมันสบาย
อืมอืม อ่า อ่า
มันก็แบบใส่สแล็กก็รองเท้าวิ่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นเทรนด์แบบ
อืมอืม
dad shoe แล้วก็ผสมกับรองเท้าวิ่ง
อ๋อ
running shoe อะไรอย่างเงี้ยนิดนึง
ก็จริงนะเมื่อก่อนแบบ sneaker มันยังไม่ไม่ได้เท่ขนาดทุกวันเนี้ย
อ่าใช่ใช่ใช่
มันจะยังไม่ใช่แบบโอ้โห reverse swoosh แบบโอ้โห
อ่าใช่ใช่แบบ
Travis Scott
detail แน่นๆ Yeezy
เมื่อก่อนคือเมื่อก่อนคือพอพูดถึง
sneaker ก็
พอครับผมจะซื้อรองเท้าผ้าใบมันก็จะหน้าตาประมาณเนี้ย
ใช่
มันจะไม่ได้แบบโอ้ว้าวแบบเนี้ย
ใช่ ฝั่ง New Balance เองเขาก็พยายามดันตรงนี้แล้วก็ทำมาได้ค่อนข้างดีด้วยเลยทำให้กระแสของ
ใช่
Dad Shoe แล้วก็ Running Shoe เนี่ยน่าจะแบบมาแรงมากในปีนี้เหมือนเดิม
ก็เห็นได้เห็นได้ชัดแหละทุกวันนี้คน่ก็ตามหา
ใช ใช่
New Balance กันแบบตลอดเวลา
อืม ใช่สไตล์เนี้ยก็เราก็รู้สึกว่ามันน่าจะเข้ากับความเป็น Y2K เนาะอ่ะ
ใช่ อ่า
ต่อไป
อ่ามาดูแบบว่าแบบเซเลบที่แต่ง มาอีกแล้ว
ใช่
Kendall Jenner กับเอ็น
อืม
บี ห้าสามศูนย์
ใช่คือเป็นรองเท้าที่ ดาราเซเลบเลือกใส่เยอะมาก
โห คนเซเลบแบบระดับนั้นก็ยังใส่รองเท้าที่แบบ
ใช่
จี อาร์ ขนาดนี้
จี อาร์ General Release อะ
โอ้โห
คือบอกได้เลยว่าดีไซน์ของห้าสามศูนย์มันอืม
วันสบายสบายเออ
มันมันเหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์จริงๆ ซึ่งอันนี้ก็คือแบบแต่งสบายๆเลยจริงๆเหมือนกำลังจะแบบออกกำลังกายด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่ อ่าข้ามไปตรงนี้เลยดีไหมฮะนี่น้องคุณ
อืม อ่ะ โอ้โห
คุมอิง
คุณอิง
เออ
อ๋อแบบว่า
กับ New Balance หนึ่งเก้าศูนย์หก อาร์เฮ้ยคู่นี้ใส่ปุ๊บขายแบบดีเลยนะ
ใช่ ขายดีเลย คุณอิงเนี่ยเหมือนเป็นนักป้ายยา New Balance เหมือนกันนะหลังๆอ่ะพอใส่คู่นี้แฟน
เออเออหลัง
New Balance ก็จะ
ๆว
เทไปต้องไปซื้อคู่นี้
ูม
พอใส่หนึ่งเก้าศูนย์หกก็ไป
ไปสีนี้เลยนะ
จัดต้องสีนี้ด้วยเป็นสีสีเบจ
ต้องสีนี้นะ
ซึ่งตัวนี้เนี่ยถ้าถ้าจำไม่ผิดน่าจะทำกับ
เออ
Gore-Tex ด้วย
อ่า
เป็นกันน้ำอะไรอย่างเงี้ยเออก็จะมีเทคโนโลยีแน่นขึ้นมานิดนึง อันนี้เขาก็แต่งแบบสบายๆชิลๆเลย
อ่า เที่ยวต่างประเทศนี่เที่ยวต่างประเทศเออ
ใช่แบบแต่ง
hoodie กางเกงยีน
hoodie กางเกงยีนอ่ะ
อ่า
ต่อไป
อ่า
เอ็ม ซี คนที่สาม เอ็ม ซี คนที่สาม นี่เลย
โอ้โห
อยู่คู่กับเรามาตั้งแต่ อี พี แรกครับ
ตัวนี้คือ Nike Dunk Low Black White Panda
อืม แ Panda ก็เป็นหนึ่งในรองเท้าที่ best seller มา
อืม
สองปีซ้อนน่าจะได้ แล้วปีนี้ก็ไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นปีที่สามของเขาหรือเปล่า
อือฮึ เออไม่แน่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 
ไม่แน่นะ อืม เพราะว่ากระแสในบ้านเราก็ยังถือว่าค่อนข้างดีเลย อืม
ใช่
แล้วทำไมคู่นี้มันถึง แบบว่ามีความ
วาย ทูเค
วาย ทูเคอ่ะ
ใช่ไหม คือต้องบอกก่อนว่าคู่นี้เนี่ยมันมีอายุนานถึงสามสิบเจ็ดปีแล้วนะ
อ่า
ถ้าย้อนไปบอกว่า Dunk High อะไรอย่างเงี้ย
ก็คือแก่กว่าเราสองคน
แก่กว่าเราสองคนนะครับ
อืม
ก็คือถ้าพูดถึงปีสองพันตอนนั้นน่ะก็คงมี Nike นี่แหละ
อืมอืม
ที่เป็นแบบว่าเป็นร้านที่ทุกคนต้องเข้า
อืม
แบบว่าถ้านึกอะไรไม่ออกก็ไปหา Nike Nike ก่อน
Nike อืม ใช่
Adidas จะแบบกีฬากีฬาไปนิดนึงอ่ะเออ
กีฬานิดนึงอืม
ถ้าแบบรองเท้าลำลองก็จะไปหา Nike
อืม แต่ว่าตัวนี้มันก็จะได้เปรียบตรงที่มันก็ดูใส่ง่าย แต่งตัวง่าย
อืม
แล้วก็ดูเรโทรดูวินเทจด้วยนิดนึงเวลาใส่กับอะไรที่มันดูวินเทจวินเทจ
ใช่ใช่ใช่ เออเออ
วายทู เคอย่างเงี้ยมันก็ดูเข้ากันใส่กับยีนตัวใหญ่ๆอะผมว่าก็โอเคเนาะ
จริงจริงจริง ครับผม อืมมาดู
คือ
กันหน่อยว่าใครแบบจัดๆกันบ้าง เอ้า
อืม
เอาน้องโจลินก่อน โฟร์อีฟ
อืม โฟร์ อีฟ คือ
ก็แบบว่าเห็นไหม
อันเนี้ยอันเนี้ย Y ทู เค แบบ
เฮ้ย
ใช่เลย
เออว่าสีเขียว
นะ สีเขียวแบบแรงๆเกงใหญ่ๆ
กางเกงใหญ่ๆหน่อยอ่า โอ
อืม้คือคู่สีแต่ละอันเนี่ยมันแทบจะไม่ซ้ำกันเลยนะ แต่ว่ามันดูแบบกลมเข้าด้วยกันหมดแบบดีมาก
อืม
แล้วก็ใส่หมวก bucket ใบหนึ่ง
เออต้องขอบคุณ Dunk Low ด้วยที่ไม่แย่งซีน
ใช่ไม่ไม่แย่งซีน
นี่แหละที่เป็นเหตุผลว่าทำไม Dunk Low ถึงไอ้ Black Panda เนี่ยทำไมถึงบอกว่าเป็น
อืม ที่นิยม
ใช่ถูกใจทุกคน
อ่า คือมันใส่ง่ายมันไม่แย่งซีนด้วย
อืม
แต่มันก็ไม่ได้ดูแบบโดนกลืนอ่ะ
อืม
มันไม่ได้โดนลืมขนาดนั้น
อืม
ก็เลยกลายเป็นรองเท้าที่รู้สึกว่าโอเคกับทุกลุค
ใช่ใช่
ทุกลุคจริงๆ
อ่าอ่า
อ่ะนี่ก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่น่าจะแต่งตัวสนุกเลยสำหรับเทรนด์
ใช่
Y ทู เค ที่กำลังมาตอนนี้เนาะ
อืมอ่า
อ่ะ ต่อไป
แต่งโอ้โห collab ด้วย
โห
Adidas
Adidas
Sporty and Rich
ใช่ ก็
อือหื
แบรนด์ Sporty and Rich เนี่ยน่าจะเป็นแบรนด์ที่มาช่วงประมาณแบบปีสองปีที่แล้วเนี่ยแหละ
อ
เราก็ได้รับความนิยมมากใน
ว้าว
ในสไตล์ที่ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์อะดูแบบสปอร์ตสปอร์ตอะไรอ้ย่างงี้
โอ โอเคมาพูดถึงรองเท้ารุ่นนี้กันบ้าง
อืม อืม
Adidas Samba
คือกำลังมาเลยช่วงนี้
กำลังมาเลยหายาก
แบบว่า หายากมาก
เมื่อก่อนคือแบบนอนช็อป
ใช่ก็คือหาซื้อได้ก็เดินไปซื้อกดผ่านเว็บอะไรอย่างเงี้ย
หาซื้อได้เดินไปซื้อ ตอนนี้คือหาไม่ได้แล้ว
หาไม่ได้โซเอา
แล้วก็ได้ได้ข่าวว่าแบบตลาดมือสองนี่คือโซเอาหมดโดนคนเหมาไปหมด
หรอคือมือสองก็ไม่เหลือให้ซื้อแล้วเหมือนกัน
เออ มือสองก็ไม่เหลือให้ซื้อเพราะว่ามีคนแบบอยากใส่
อ่า
เยอะมากๆก็ดูดิครับมันมีความแบบ
ดูวินเทจเนาะ
ดูวินเทจไม่ตะโกนเลยอ่ะมันคือแบบก็แซมบ้าฉันใส่แค่นี้
อ่า อืม
เอาจริงนะแซมบ้า
อืม
กับ Dunk เมื่อกี้ที่เราพูดอะ
อืม
ถ้าถ้าแบร์ประวัติออกมาเนี่ยมันคล้ายกันมาก
คล้ายกันมากอ่าฮะ
ถ้าถ้าพูดถึง Nike อ่ะจะชอบเอาโมเดลที่มาจากบาสเกตบอล
อ่าฮะอ่าอ่าอ่า
ไปแตกเป็น Air Force One Jordan วัน Dunk
อ่าเป็นรองเท้าบาสเกตบอลหมดเลย
เป็นบาสเกตบอลแต่ในทางกลับกันแซมบ้าเอามาจากฟุตบอล
อืม อ่าเออมันก็คล้ายๆรองเท้าฟุตบอลอยู่นะ
อ่า นี่เลย ให้ดูข้างบนนะ
อืม
ถ้านึกนึกถึงรองเท้าแบบสตั๊ดอ่ะมันก็จะอย่างนี้แหละ
อืม อ่ะมี
เรียบติดกับเท้าเราแล้วก็มีปุ่ม
อ่า มีความกระชับแล้วก็เหมือนว่ามีบางรุ่นที่เขาจะทำเป็นแบบลิ้นยาวอ่ะพอใส่แล้วมันจะพับได้เหมือนลิ้นแบบรองเท้าสตั๊ดเลย
ใช่ ใช่ ถูกต้องมันคือดี
อ๋อ
เอ็น เอ มันคือรองเท้าฟุตบอลเลยจาก Adidas แล้วก็มาแตกเป็นรุ่นแซมบ้า
อืม ซึ่งกระแสเนี่ยมันก็เริ่มกลับมาสักช่วงปลายปีที่แล้วแล้วกันผมผมคิดว่านะเพราะว่าก็เริ่มมีใช่เริ่มมีแบบดาราเซเลบหลายคนหยิบมาใส่ไม่ว่าจะเป็นแบบเอ่อ
อืม คนเริ่มหยิบมาใส่กัน
ASAP Rocky Rihanna เนาะหรือว่าจะเป็นแบบคนอื่นๆก็หยิบเจ้ารองเท้าคู่นี้มาใส่
ก็
ทำให้เทรนด์มันเริ่มมาของมันเริ่มแบบหายากแล้ว
อืม ใช่
ซึ่งแซมบ้าเนี่ยตัว โอ จี ของเขามันก็ขายดีมากอยู่แล้วแหละคือตอนนี้มันก็แทบโซเอาอยู่แล้วแต่ว่ามันมีงาน
อืม
collab ที่เคยออกมาก่อนหน้านี้ด้วย แล้วผมคิดว่าเมื่อก่อนน่ะงาน collab ของแซมบ้ามันมันไม่ได้ไม่ได้ peak มาก แต่ถ้าไปหาตอนนี้คือหายากมาก
อืม หายากหายากมากแซมบ้า
อ่ะไม่ว่าจะเป็นอย่างแบบว่าฟาเรลวิลเลียม
อืม
ก็ ตอนนี้แบบราคาไปไกลมาก รวมถึงตัวเนี้ยเคยขึ้นแบบ fashion week ด้วยในปี สองพันยี่สิบ โดยคนออกแบบเนี่ยก็จะเป็นโจนาฮิล เจสันดริลแล้วก็
เวลส์บอนเนอร์
เวลบอนเนอร์อ่ะก็จะเป็นคนที่นำแซมบ้าเนี่ยกลับมา collab แล้วก็ได้ขึ้นไปอยู่ใน
อ่าโอเค
fashion week อ่ะคือโหดมาก
ได้เลย ก็นั่นแหละ ตอนนี้ก็กระแสก็เริ่มมาแล้วหายาก
อืม เริ่มมาใช่คิดว่า
ราคาตอนนี้ก็ถ้ารีบเข้าก็ควรจะรีบเข้านะ
ใช่เพราะว่าน่าจะหายากไปอีกสักพักหนึ่งเลย
หายากอีกสักพักเลยอ่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบแซมบ้ามีรุ่นที่คล้ายๆกันอยู่
อืม
นั่นก็คือรุ่นที่ชื่อว่า Gazelle
Gazelle
อ่ะมันแตกต่างกันยังไงบ้างเดี๋ยวแปะ insert รูปนิดนึง
ใช่ Gazelle เนี่ย upper จะเป็นหนังกลับล้วนเลยแต่พื้นก็ยังให้มาเป็นพื้นติดกาวนะ
อืม อ่า
แต่ก็จะเป็นพื้นยางสีขาว แต่แซมบ้าเนี่ยจะเป็นหนังผสมหนังกลับข้างหน้าเพราะว่ายัง
กลับอืม
ดี เอ็น เอ มันคือรองเท้าฟุตบอลเนาะสตั๊ดใช่ไหม
อืมอืมอืมแถม Gazelle นี่ถ้าจำไม่ผิดเหมือนกุชชี่หยิบมา collab ด้วยนะในปีสองพันยี่สิบสองแบบ
ใช่ใช่ สองพันยี่สิบสอง
ตอนแรกผมเห็นแล้วผมก็แบบอะไรวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
มันจะเป็นแบบลาย monogram ของกุชชี่วิ่งอยู่
เออ ใช่ตอนนั้นน่ะเห็นอะรู้สึกอะไรวะแต่ว่าตอนนี้เห็นแล้วแบบสวย <laughs> อยากได้
เออ เออ สวยสวยเออมันดูเรียบเรียบเออ
ใช่ใช่ก็ดูหรูหราตามสไตล์กุชชี่ดี
แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งแถมให้แคมปัส
อ่าแคมปัส
แคมปัสที่หน้าตาอย่างนี้เลยหน้าตาคล้ายกับ
อ่ะ
Gazelle แล้วแต่เขาจะ stitching
อ๋อมีการเย็บติดพื้น
เป็นการเย็บเอาใจนักกีฬาบาสเกตบอล
อ๋อใส่แบบว่าทนทนหนักๆไปเลยอะไรอย่างนี้
เห็นปะ เออไปเล่นกันเลยเออ
อ่ะก็จะมีความแตกต่างกันแต่ว่าหน้าตาคล้ายกันให้ไว้
ใช่ คล้ายกัน
ใกล้เคียงกันใครที่แบบว่าเออรู้สึกแซมบ้าหายากไปก็ไป
คล้ายเคียงกัน
Gazelle ไปแคมปัสก็ได้ได้
ใช่ครับ
feel อยู่เหมือนกัน
อ่า
ต่อมามาดูฝั่งแซมบ้านิดนึง
นี่ซัมบ้านิดนึงเฮลลี่บีเบอร์กับ
เฮนรี่บีเบอร์อืม
Adidas Samba นี่ไง
ตัวนี้เป็น
สบายสบายใส่ถุงเท้าหน่อย
ใช่ แล้วก็มีขาสั้นชิวๆแต่ว่าท่อนบนเขาเนี่ยดูแบบโหดนิดนึงนะเหมือนน่าจะเป็นเสื้อคลุมที่มีความแบบ
เออ เออดูโหดอะ เออเสื้อคลุมมีความแบบซาตินซาตินอยู่
เงาเงานิดนึง
เออ
อ่าอันนี้ก็ feel ไม่ได้รู้สึกว่ารองเท้ามันโดดหรือแบบแย่งซีนเกินไปแต่ว่าถามว่ามันเข้ากันมันเข้ากันนะกับไวบ์ทั้งหมดของชุดที่เขาเลือกมาแล้วตัวนี้เป็นวีแกนด้วย
อืม อืม น่าจะเป็นแบบวัสดุ
วัสดุที่ไม่ใช่หนังสัตว์อ่ะอ่าเป็นหนังที่แบบสังเคราะห์ขึ้นมาอะไรเงี้ยเผื่อว่าบางคนที่ซีเรียสเรื่องของแบบ
อ่าใช่ โอเคโอเค อ๋อบางคนแบบไม่ไม่ใช้เนื้อสัตว์เนื้อหนังสัตว์
เครื่องแต่งกาย ไม่ใช่ใช่
เออเออวีแกน
อืมใช่ใช่ตัวแซมบ้าเนี่ยก็จะเป็นรุ่นที่มีวีแกนด้วยแล้วก็ราคาถูกกว่าโอทีเยอะอยู่เหมือนกัน
ว้าว โอ้แต่หาได้ไหมตอนนี้
อืมเผื่อใครสนใจ ไม่ได้เหมือนกัน <laughs> ตึงๆเลย
ใครหาซัมบ้าได้บ้างครับ ยังไงก็พิมพ์คอมเมนต์ลงมาข้างล่างนะ
อืม หรือใครสั่งพรีไปแล้วก็คุยกันได้นะ
ได้ครับอ่ะมาดูนี่กันบ้าง จีซูแบ็คพิง
โอ้อันนี้ได้
จีซูแบ็คพิงนี่ใช่ใช่ที่มา
ใช่น่าจะเป็นภาพที่มาไทยใช่ไหม
อ่ามามาทัวร์คอนเสิร์ตที่ไอสนามสุบสนามสุภาชาสายสุภาชาสนามกีฬาแห่งชาติ
โอเค นั่นแหละ
นั่นแหละ
ภาษาไทยเราก็ได้ได้อะไรสักภาษา
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
<laughs> เมื่อกี้ฝรั่งเศสก็ตายไปหนึ่ง
ไม่ได้ไทยก็ไม่ได้ก็คือจีซูแบ็คพิงที่มาทัวร์ในประเทศเรานะครับ
โอเคไม่เป็นไร อืม
คือเขาเขาเขาใส่ Adidas กันทุกคนเลยนะ
ใช่เพราะว่า
จำได้เพราะเขาติดติดสัญญากับ Adidas อยู่
ใช่ใช่อันนี้มันก็ดูแบบสบายๆแบบ
อืม
เสื้อตัวใหญ่ๆนี่ซึ่งอันนี้ก็แต่งแบบง่ายๆสบายๆอ่ะผมว่ามันเข้ากับลุคชิลๆอ่ะเพราะตัวรองเท้ามันก็ไม่ได้กระโดดมากขนาดนั้นอืม
อืม ใช่ อ่า
ต่อมา
ต่อมาครับไปแบรนด์แบบว่าเขาเรียกว่ากระแสรอง
กระแสรองกระแสรอง
กระแสรองอย่างมีแบรนด์อะไรบ้างครับ
หลักๆเนี่ยตอนนี้นะ Asics กับ Salomon
อืม อ่า
เป็นสองแบรนด์ที่น่าจะเริ่มแบบ
ช่วงนี้ ปีนี้น่าจะมีมีมีพลังขึ้นนิดนึง
ใช่ใช่ใช่ปีนี้น่าจะแบบเริ่มขึ้นมาให้เห็นกันมากขึ้นเรามาเริ่มกันตั้งแต่
เออเออ
Asics ก่อนเลย
โอเคครับ
อืม
Asics เนี่ย
อืม
เอาจริงหลายๆคนอาจจะเห็นโลโก้แล้วจะนึกถึงแบบเฮ้ยทำไมมันคล้ายๆกับ Onitsuka Tiger
เออเออมันคือ stripe แบบเดียวกัน
เฮ้ยพี่มันคือคนละยี่ห้อ
เออ
หรือแบรนด์เดียวกันหรือใครอเมริกาหรือญี่ปุ่นเอาจริง Asics หรือว่า Onitsuka Tiger อ่ะมันคืออยู่ภายใต้บริษัทเดียวกันชื่อว่า Onitsuka Company ก่อตั้งโดยนี่ครับฮิคิฮาชิโร่โอนิซึกะ
อืมก็คืออยู่ภายใต้บริษัทเดียวกันแต่แยกออกเป็น
ใช่ เป็นสองแบรนด์
สองแบรนด์
ถ้าให้มองนะ Onitsuka กับ Onitsuka Tiger กับ Asics จะลูกกลุ่มลูกค้าจะแยกกันเลย
อืม
คนที่ซื้อ Asics ก็จะอยู่กับ Asics
อืม
Onitsuka ก็จะอยู่ Onitsuka
เพราะว่าสไตล์รองเท้าเขาก็ไม่เหมือนกัน
ใช่
คือจะมีเอกลักษณ์ของตัวเองทั้งทั้งสองฝั่งเลย
ใช่ Asics เนี่ยเขาจะเน้นไปทางรองเท้ากีฬารองเท้า
อืม
performance
อ่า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 
เลยจะทำให้เห็นว่า Asics เนี่ยจะมีการพัฒนาโมเดลอยู่ตลอดเวลา
อืม
จะมี Kayano สิบสี่ Kayano สิบนู่นยี่สิบนู่นคือมันมันจะเพิ่มเหมือนเอาง่ายเหมือนจอแดนเลยอะแบบเพิ่ม
อ่า อ่าอ่า อืม
แล้วทำให้โมเดลของ Asics มันเยอะมากตลาดของ Asics มันเลยกว้างมาก
ก็เลย
เขาได้เป็นรองเท้าวิ่งอันดับหนึ่งนักวิ่งไว้ไว้วางใจในแบรนด์ญี่ปุ่นเลยนะเออ
อืม อ๋อแล้วจนถึงตอนนี้เองอ่ะ Asics เขาก็หลังจากอยู่ในไลน์รองเท้าวิ่งมานานมากๆอ่ะเขาก็เริ่มแบบอ่ะขยับมาฝั่งไลฟ์สไตล์มากขึ้น
อืมอืมอืม ใช่ใช่เพราะว่าโมเดลมันมีโมเดลที่แบบว่าคล้ายๆกับจอแดนอ่ะพอจอแดนไปข้างหน้าปุ๊บ
ซึ่ง อืม อืม อืม
เขาก็จะเอารองเท้ารุ่นเก่าๆมาทำเป็นรองเท้าไลฟ์สไตล์
อ่า อ่ะ
เพราะว่าแบบมันมันมันดันไปทางนั้นได้แล้วตรงนั้นก็ปล่อยให้เป็นคนวิ่งไป
มันดันได้ อืม อ่ะ
คนก็ขายไลฟ์สไตล์ไป
ซึ่งหน้าตาออกมาก็ดูดีด้วย
ดูดีดูดี
ใช่ไม่ว่าจะเป็นอย่าง Kayano สิบสี่
อืม
ซึ่ง Kayano สิบสี่เนี่ยล่าสุดก็มี collaboration กับจาว
อืม
ซึ่งเป็นแบรนด์ที่แบบมีฐานแฟนเฉพาะกลุ่มเยอะมาก
เยอะมาก
แล้วพอ Kayano สิบสี่อะตอนแรกอะผมรู้สึกว่าไอ้รองเท้ารุ่นเนี้ยนะมันไม่สวยเพราะสีมันแบบว่า
มันไม่สวย มันจะไปรู้วิ่งอ่ะ
ใช่แล้วสีมันมันเยอะอะสีมันแบบ
ใช่ใช่
คือแบรนด์อื่นอาจจะใส่มาสองสีสามสีแต่ Asics นี่คือ
เขาจะจัดเต็ม
เหมือนสาดถาดสีใส่
ใช่ใช่ Asics จะจัดเต็ม
แบบรองเท้าสีเยอะมากมันก็เลยกลายเป็นว่าเรามองผ่านรองเท้ารุ่นเนี้ยมาตลอดแต่พอจาวเขาเอามาทำให้มันดูเรียบให้มันดูเป็นแบบ monotone แล้วเราได้เห็นโมเดลของตัวรองเท้าจริงๆอ่ะเฮ้ยมันแบบ
น่าน่าโดนเลย
มันเข้าข้อเลยมันแบบว่า
รู้สึกว่าแบบที่ผ่านมาเราแบบมองข้ามตลอดใช่ปะ
ใช่ใช่กลายเป็นหนึ่งในโมเดลที่เรารู้สึกว่า
เออเออเออ
มันมันน่าจะมาในปีเนี้ยเนาะ
Asics ก็ถ้ามองนะมันจะ
อืม
เล่นแบบคล้ายๆกับ New Balance เลย
อืม
ก็จะแบบมากับงาน collab
อืม
แล้วก็อาจจะหาดีไซเนอร์ดีๆ สักคนบรรจุใน
อืม
Asics
อืม
แล้วก็อาจจะทำรองเท้าที่แบบเออทำให้
ค่อยๆปล่อยออกมาเรื่อย
แล้วก็ให้อินฟลูเอนเซอร์ใส่เยอะๆ
ๆอืม
มันก็น่าจะ Asics ก็น่าจะมา
อืม เพราะว่าเทรนด์อย่างเงี้ยแบบวินเทจรองเท้าวิ่ง
ปีนี้นะครับ อืมรองเท้าวิ่ง
อืม มันก็เหมือนเข้าทาง Asics อยู่แล้วอะพอ
เป็นที่ยอมรับแล้วว่าเออ
Asics เขาแบบมีรองเท้าให้เลือกเยอะอะเขาแบบจับอันนู้นอันนี้มาปรับสีใหม่มันก็ดูแบบโอเคแล้วอะไรเงี้ย
อืม ใช่ เทรนด์มันมาเทรนด์มันมารองเท้าวิ่ง
อ่ะ
อืม มาดูฮะ มีใครบ้าง เฮ้ย จอห์นนี่เดฟหรอ
อ่ะ
จอห์นนี่เดฟก็ใส่
Johnny Depp
ว้าว จอห์นนี่เดฟใส่
เออใส่เป็นตัว
Asics Gel Nimbus เก้า
Nimbus
โหนี่คือแบบคุณพ่อ คุณพ่อเดินออกมาตัดหญ้าสงสาร
เออ <laughs> อันนี้คือ
แบบ
dad shoe ของจริง
โอ้โห dad shoe เลยอ่ะเหมือนแบบ
dad shoe จริงๆแบบไว้มันต้องแบบนี้เลย
เออ เหมือนแบบกำลังจะออกไปรับลูกลูกสาวที่แบบเรียนเสร็จแล้วอะไรเงี้ยเนี่ยอย่างนี้เลย
อ่าใช่ใช่ เออ คือข้างข้างบนเนี่ยเขาแต่งดูแบบ formal หมดเลยนะกางเกงก็ดูแบบ
เออเออ
formal อะ
ใช่
แต่ว่าใส่เป็นรองเท้าวิ่ง running shoe <laughs> ก็ดูเข้ากันดีเหมือนกันแต่
โคตร dad เลย
dad มากอันนี้
เออ คุณพ่อเออ
อ่ะ ต่อมาอีกแบรนด์หนึ่ง
อือหือ Salomon
Salomon
โอ้โห
เป็นแบรนด์ที่เราสองคนเอง
ไม่ไม่เอาจริงไม่ไม่เคยใส่
ไม่เคยใส่เหมือนกัน
เออ
คือเคยได้ยินเคยเห็นแต่ไม่ได้เป็นแฟนแบบจริงจังขนาดนั้น
แบบไปนั่งดูทุกวันเลยแกไม่มี
เออใช่ ก็เป็นแบรนด์ที่มีมาตั้งแต่ปีแบบหนึ่งเก้าสี่เจ็ดอ่ะ
ว้าว
คือเกือบร้อยปีแล้วอ่ะ
ไกลมาก ไกลไกลมาก
ไกลมาก คือเป็นแบรนด์ที่ทำออกมาเพื่อที่กิจกรรม
เออ
outdoor เป็นหลักเลย แบบว่าวิ่ง trail เข้าแคมป์ camping อะไรอย่างเงี้ย
trekking แบบ
เออ ใช่ใช่ใช่
ปีนปีนเดินไปเรื่อย
คือมันจะเป็นรองเท้าที่เน้นการใช้งานนอกสถานที่เป็นหลักแบบเตรียมลุยเต็มที่เลยอะไรอย่างเงี้ย
ๆโอ้ เป็นแบบเหมือนฟังเน้นฟังก์ชัน
ใช่ใช่เน้นฟังก์ชัน
ไม่เน้นสวยงาม
เอ้ย จะบอกว่าเขาไม่เน้นสวยงามก็ไม่ได้เพราะว่าดีไซน์ของเขาก็ถือว่าเอาเรื่องนะ
แต่จะบอกเออก็ไม่ได้เออ
พอเราลองไปย้อนดูแล้วอะโมเดลหลาย
เอาเรื่องเอาเรื่อง
ๆ โมเดลของเขาก็ถือว่าทำออกมาแบบ มันก็ดูมีความแฟชั่นอยู่ แล้วก็ใช้งานได้จริงด้วย หลัก ๆคือจะแทบจะทุกคู่ของเขาจะทำกับ
อืม
Gore-Tex ที่เป็นกันน้ำอะ
ใช่ใช่ใช่เข้าใจ
ใช่ไหม
เพราะว่าเขาต้องใช้
อืม
outdoor ไง
เออ มันก็ต้องแบบ
เออ
กันน้ำอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มี collab ที่น่าสนใจมาก ๆ ก็คือ
อ่า
โมเดล เอ็กซ์ ที หก collab กับ Kith
เอ็กซ์ ที หก
เอ็กซ์ ที หก
โอเค ลองไป search กันทุกคน
ซึ่ง
insert ขึ้น
เออ
ปิ้ง อ่าจะแบบเห็นภาพกัน
ใช่ คือที่ไทยอาจจะไม่ได้แบบว้าวมาก แต่ว่าที่ต่างประเทศเขาอะคือตัวเนี้ยแบบคนให้ความสนใจเยอะมาก เพราะว่า Kith ก็เป็นแบรนด์ที่แน่นอนอะคนชอบเยอะอยู่แล้ว
อืมอืม
มีฐานแฟนเยอะอยู่แล้ว แล้ว Salomon เอ็กซ์ ที หก ก็เป็นหนึ่งในโมเดลที่ได้รับความนิยมมากๆ
อ่า
คนก็โอ้โห ตามหากันหนักอยู่เหมือนกัน
เออ
คิดว่าน่าจะเป็นทางเลือกของคนที่เริ่มรู้สึกว่าเบื่อรองเท้า mainstream แล้วอะ
อืม
ก็จะเริ่มย้ายมา Asics บ้าง Salomon บ้าง เพราะว่าดีไซน์เขาก็ใส่ไลฟ์สไตล์คือโอเคเลยนะ
อืม
เออ แล้วแถมได้แบบเหมาะกับอากาศกรุงเทพอยู่อะระดับหนึ่ง
คือ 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 Salomon ถ้าเกิดจะ จะมาให้เห็นนะจะส่วนใหญ่จะ
อืม
มากับคนที่แต่งตัวจัดๆอ่ะ
อ่าใช่ใช่
เขาจะแบบถ้าเกิดสังเกตบอกว่า fashion week
อืม
ในแบบเมืองหัวเมืองใหญ่ๆต่างประเทศอ่ะเขาจะไม่ค่อยใส่
อ่าฮะ
Nike Adidas นะเว้ยให้เห็นแบบเฮ้ย
ไม่ไม่เห็นเลยแบบ
เขาจะหยิบพวกรองเท้าแบบเนี้ย
น้อยมากใช่ใช่
รองเท้าอะไรวะ
เห็นแล้วคือ
อ่ะ
แบบ
แล้วเขาจะแต่งเต็มมากแล้วก็รองเท้าอะไรส่วนใหญ่ก็จะหยิบพวกแบบ
ใช่
Salomon มานี่แหละที่แบบเราไม่รู้เลยอ่ะเออ
อืม อืมอืม
อีกคู่หนึ่งงาน collab เหมือนกัน
อืม
ชื่ออ่านยากนิดนึง
ไม่นิด <laughs> ผมว่าไม่ไม่นิดเลย
ไม่นิด เพราะว่าไปฟังเขาอ่านมาเราก็ยังจำไม่ได้
คือมันเป็นภาษาน่าจะภาษาฝรั่งเศส
น่าจะฝรั่งเศส
นะ
โอเคลองอ่านนะ
อืม
Carleart de l'Automobile X กับ Salomon รุ่น เอ ซี เอส Pro Advance
อ่ะ
อ่านได้ครั้งเดียวนะฮะขอโทษนะทุกคน
อ่านในครั้งเดียว อีกครั้งนึงอาจจะไม่เหมือนเดิม
อ่านไม่เหมือน
<laughs> คือชื่อมันยากจริง
สักอย่าง แต่ดีไซน์สวยมากทำกับทำกับเหมือนทำกับว่าอู่รถแข่งอ่ะ
สวยมาก อู่รถอืม
เออก็จะดีไซน์ก็จะซิ่งมาก
อ่า
สีก็จะแบบน้ำเงินน้ำเงิน
เหมือนไล่เฉดอะ
ชมพูไล่เฉดปึ๊บแล้วก็มีเขียวแดงเหลืองอะไรอย่างนี้นะครับลองไปดูกันมันมันมันถือว่าติด
ไล่ grading ไปอ่า อืม อืม
top ห้า sneaker of the Year ของปีที่แล้วด้วย
โอ้ Sneaker of the Year เลยใช่ไหม
คอมเพล็ก คอน คอมเพล็กเขาเอาขึ้นมาให้ใช่สุดยอด
อ่ะก็ถือว่าเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่น่าจับตามองแล้วก็ให้
อืม
feel แบบว่า running shoe แล้วกันอาจจะดูไม่ได้วินเทจมากแต่ว่าดูแบบแตกต่างอ่ะมันดูไว้มันไม่เหมือนคนอื่นมันมีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองสูงมากซึ่งใครที่สนใจก็ลองดูได้นะฝั่งของ Salomon ประมาณนี้ละกันสำหรับ
อืม ใช่ อือฮึลองไปดู
รองเท้าสไตล์ วาย ทู เค
วาย ทู เค
Vintage Dad Shoe อะไรอย่างเงี้ยที่เราเลือกมาให้คุณผู้ชมดูกันก็ชอบคู่ไหนหรือว่า
อ่าอ่า จริงจริง
รู้สึกว่าคู่ไหนมันเอ้ยโอเคเหมือนกันก็คอมเมนต์คุยกับเราได้ที่ด้านล่างเหมือนกันนะ
อืม
เออ
ต้าอู่ชอบคู่ไหนบ้างที่วันนี้เรามาคุยกัน
อื้อหือจริงๆมันก็
ถ้าถ้าเลือกได้อยากอยากเลือกรุ่นไหนบ้าง
มันก็จะดูแบบว่าดูเราเป็นแฟนนะดูแบบว่า
คู่นั้น ดูเป็นแฟนเดนตา
เออ
เอาจริงถ้าอยากลองอยากอยากใส่อยากใส่ในแบรนด์ไหนที่ไม่เคยใส่
<laughs> อ่ะ อ่ะถ้าแบบไม่ได้เน้นเรื่องความชอบนะเน้นแค่อยากลองนะอยากลอง
อืม
Salomon ที่สุด
อ่า
เพราะว่าเราเห็นแล้วล่ะว่าปีนี้มันเริ่มมาแล้วแบบงาน collab มันก็สวยอะแต่ว่าเรายังไม่มีโอกาสได้ลองถ้าเกิดว่ามีโอกาสอยากลอง
อืม
Salomon เหมือนกัน
โอเคถ้าเป็นพี่พี่จะรอนี่แซมบ้า
อ่า
แซมบ้าน่าจะ
ซัมบ้า
แซมบ้าน่าจะราคาป้ายยากนะ
ตอนนี้น่าจะยากยากคือน่าจะอีกแบบ
ถ้าปีนี้น่าจะยาก น่าจะไป feel แบบประมาณ Dunk เลยอะไม่เขาเรียกว่าอะไรเราเราเห็น Dunk จนจนจนแบบว่าเริ่มเริ่มชินเริ่มเบื่อแล้ว
ชินตาแล้วอืมอืม
พอแซมบ้ามามันกลายเป็นแบบ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ตะโกนอะ
อ่าอ่า
แต่ฉันกำลังใส่ของที่หาป้ายไม่ได้นะครับ
หายากอ่าใช่ใช่มันดูมีความแบบ
ขิงเบาๆนิดนึงหาไม่ได้นะครับ
นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยใช่
นั่นแหละครับเพื่อนๆอยากลองใส่คู่ไหนก็คอมเมนต์มาบอกกัน
อืม อ่าได้คอมเมนต์คุยกับเราได้
โอเคสุดท้ายนี้
ดูเสร็จแล้วก็อย่าลืมกด subscribe
กดไลค์ กดแชร์กด subscribe
ใช่
ช่องสะสมด้วยนะครับ
ช่องสะสมด้วยนะครับแล้วก็มาเจอกับเราสองคนได้ใหม่ใน Small Talk
Small Talk Talk ครบเครื่องเรื่อง sneaker
Talk ครบเครื่องเรื่อง sneaker ใน อี พี ถัดไป
อืม
นะ ใครที่ไม่สะดวกฟังผ่าน
ก็ อืม
YouTube แน่นอนเหมือนเดิมก็สามารถติดตามฟังพวกเราได้ผ่าน Spotify Podcast ของทางสะสมเลยนะครับ
ใช่ อ่ะเราก็ต้องตัดจบเลยแล้วกันเพื่อไม่ไม่เสียเวลาคนดูนะครับ
อ่ะ ใช่ประมาณนี้ ใช่ ครับ
โอเคไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับวัยรุ่น วายทู เค
รุ่น โอ ที เค ฮะนี่ทำท่านี้ด้วย